สวัสดีครับลุงพรออนไลน์ ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาครับว่าสิไปหาหน่อไม้ฮวกนะครับมื้อนี้ ก็ รอยายกำลังเก็บผักขาอยู่เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยนะครับก็สิเข้าไปหา หน่อไม้ฮวกในดอนหัวนาพุ่นล่ะ เก็บผักขา ใส่แกงหน่อไม้ ฮอดยามฮอดฤดูกาลเนาะ หน้าฝนช่วงนี้ หน่อไม้ฮวกกำลังเกิดนะว่าสิไป หักมาเผา ก้อยกินลองเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่เถียงนาอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่นะถ่ายไก่เด่น ไก่ต่อกำลังหากิน อยู่นำป่านำดอนนี่ล่ะเนาะ มื้อนี้ ลุงพรก็สิถ่ายนิดๆน้อยๆส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวก็สิไป หาหน่อไม้กันนะครับ ไปแล้วครับข้ามทุ่งไวๆละบาดนี่ พูนเนาะไปหาหน่อไม้พุ่นละดอนหัวนาพุ่นน่ะหม่องป่าสูงๆลุงพรเอาไปปลูกเอาไว้แต่หลายปีแล้ว10 กว่าปีแล้วเนาะ จนหน่อไม้ตายขีเที่ยนึงแล้วเนาะปลูกไว้ พอหน่อไม้มันตายขีเนาะมันก็ เป็นหมากเป็น หยังหล่นลงมาแต่ดินแล้วก็ ป่งขึ้นมาใหม่เดี๋ยวนี้หลายกว่าเก่าเนาะ ฮะ โอ้ ยายบอกว่า เห็นปลาลูกคอกงูบักใหญ่ว่าซั่นว่า เดี๋ยวไปเบิ่งปลาลูกคอกกันเนาะ เส โอ้ ลูกน้อยๆอยู่บ่ได้ใหญ่อยู่ตัวนี้แม่ ลูกหลายลูกใหญ่แม่สิโตใหญ่อยู่เด่นน่ะ เนาะ ไป หาเบิ่งหน่อไม้ เข้าป่าหน่อไม้แล้วบัดมาหาเบิ่ง สิได้บ่ คลิปก่อนนี่ไปหาเห็ด คลิปนี้มาหาหน่อไม้ โอ้มัน เกิดอยู่เด้อล่ะ นี่สองหน่อยังกันอยู่นี่เอาบ่ยาย
เอา ก็ค่อยปาดเอาไปนะ
เอาหน่อใหญ่หั่นหน่อน้อยบ่ต้องเอา นี่ ก่อนนี้ก็มีอยู่ 3 4 5 หน่อพุ่นเด้นี่ก็ได้ สั่นโพดบ่ หน่อไม้ฮวกยามนี้เป็น ยามหน้าฝนยามหากินเห็ดกินหน่อไม้ ตัวนี้ มันก็เกิดนี่ก็ได้ ก่อนนี้เกิดหลายตัวนี่6 7 8 หน่อ
ตาเอาหน่อไม้อันนั่นไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้เป็นหยัง ที่หาหน่อก็ได้ตั้งหลายคน
หน่อไม้หยัง
หน่อไม้อันให้ป้า
ก่อนนี้ก็กำลังเกิดกำลังใหญ่
โอ้เยอะเยอะเยอะ อันนี้ก็เอา
เอาไว้เอาละไว้ให้มันใหญ่ก่อน
ยาวโหด เอาน้องให้ป้านะเป็นหยัง เอาบอก
มัดกลับมาค่อยมาเอา เดี๋ยวน้องหวกซะก่อน
เอากลับมาใส่เอา
มันก็อ้อมไปฝั่งนั่นแล้วค่อยมา มีนออยู่บ่เนี่ย
เดี๋ยวเอา
อยู่ไส บ่หั่นน่ะ
ไปลงไปดู
ขอไผ่ป่า
หาหน่อกับคุณ โอ้รอเลย ปลาใหญ่ก็ดี
หมู่ไฟป่าไป เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
โอ้มันเป็นไปมันกำลังแพร่ กำลังนั่นขยาย โอ้กออยู่ สิไปข้างนั้นอีกตั้งหลายเนาะ
นั่นละ พอกินแล้วเอาไปเฮ็ดกิน ไปหักไปไล่ก็ บ่ได้ดอกมันอันนั้น เสียดาย หน่อไม้ฮวกปลูกไว้หลายปีแล้วเป็น10 ปีแล้ว ปลูกไว้ในขอบสาน้ำปลา ก็พอได้กินอยู่เนาะฮอดยามหน่อไม้เนาะไหลมากก็ หาตามนี่แหละ สานี่ บ่แม่นตื้นๆเด้อนี่ สมัยขุดอยู่หั่นน่ะรถแมคโครเขาเจ้าเอารถแมคโครลงพุ่นเด้ท่วมหัวรถแมคโครเลยสาเนี่ย ป่าปงหุ่ม น้ำเลิก เอามาปลูกแล้วก็ตายขี้ พอดีตายขี้ก็มีดอกมีขี้หล่นลงมาก็เกิดใหม่หลายกว่าเก่าบัดนี้ก็ฮวก บ่ได้ปลูกยาก ตอนแรกตกใจอยู่เห็นเป็นขี้แล้วว่ามันสิบ่ มีหน่อไม้ฮวกกินอีก ต่อมาอยู่ต่อมาก็ เป็นเบี้ยขึ้นมาเกิดใหม่ปงใหม่ ก็มีหลายอยู่ ข้ามคลองน้ำไป มีเห็ดบ่ เนี่ยก่อนเนี่ยมันเหี่ยวแล้วตัวนี้แม่ ไม่ น้อยอีหอมพี่น้อง น้อหอมก็หลายเด้ แต่ว่าอยากแก่ละ ฉะนั้นบ้านเราบ่เอา เอาแต่ดอกตุ่ม จะเป็นหมากอีหยังงามๆ
เอาแต่ไป
มันเหี่ยวหมดแล้วก่อขึ้นมา
โอ้อันนี้ก็เหี่ยว โอ้บ่ถอยเลย เอาจับขึ้นมา
ก่อนนี้ก็โอ้ยเหี่ยวสองสามหน่อแล้วสี่หน่อแล้ว
เอาละเนาะ
ละกินบ่เบิดดอก
ปาดทุ่งลูกบ่
เอาละพอแล้ว กลับแล้วบัดนี้พี่น้อง เอาไปหลายก็กินบ่เบิดกินบ่ทันเนาะก็สิ เสียถิ่มซื่อๆยามใดคิดอยากค่อยย่างเข้ามาหักเอา เอาไปเฮ็ดกินมื้อละเล็กละน้อยเอาเนาะ อันใดมันมาบ่ทันอันใดมันเหี่ยวก็ปล่อยให้มันเป็นลำเป็นนั่นไปเอาไว้ถ้าใช้ไม้ลำแก่ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ